จ้า จ้าฐานที่สี่ คุณตอง ฐานสี่อยู่ไหน
นกกระยาง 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 ขึ้นขาถ่างอยู่กลางทุ่งนา ขาถ่างอยู่กลางทุ่งนา บ่เห็นกุ้งหอยปูปลา บ่เห็นกุ้งหอยปูปลา อาบน้ำในคลอง ตาต้องแลมอง เพราะในคลองหอยปูปลา อาบน้ำในคลอง ตาต้องแลมอง เพราะในคลองหอยปูปลา มือปรบมือปรบมือปรบมือ
เราเป็นลูกเสือนะคะวันนี้ โอเคไหม โอ้โห
ลำระบำเช้าต่อไทยร้อง ลำระบำเช้าต่อไทยร้องเสือตับไทยไทยน้ำลังลังไทยน้ำลังลัง
กระโดด กระโดดดูนะ พอเห็นตัวเองมันงงไหม หา
เด็กกำลังงง ลิงมันอยู่ไม่นิ่งมันชอบวิ่งแล้วกระโดดไปมาเจ๊ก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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆระวังสองเขี้ยวท้ายทองระวังมีหูตาหางเป็น
นี่เราแมสออกลูกเออกวินเอาแมสออกก่อนครับ
แต่งตัวแล้วหล่อเสือจะไม่กัด
โอ้โหหล่อมากเลย มาฝั่งนี้ลูก
จะรู้ไหม
น้องกวิน น้องกวินครับมาทางนี้ก่อนลูก น้องอาคีนทำไมหล่อจัง
สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  เดิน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 
ลงกลางหันมากเลย
สวัสดีวันนี้พบว่ามันทำมันตกตัว สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 เดินเดิน ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัว ย่อตัวหมุนไปหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันลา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  ลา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  ลา
ลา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 
เดินเดินเดิน
ติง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 
เอกมากเลยอ่ะนางเอกสุดๆ
ไวไววบววบวบวบ สี่เสียงพึ่งเสียงพึ่ง เสียงพึ่งเสียงพึ่ง เสียงพึ่งเสียงพึ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไม่วิ่ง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 
ฟังเสียงช้าง
ขอเสียงช้างหน่อยครับ เอาอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งเสียงช้าง อ๋อช้างน้อย
โอเค
พ่ออยู่โหนเป็นทาซานไหม ทาซานเวลาทาซานโหนเชือกทำไง เคยดูหนังทาซานไหม ทาซานมันจะโหนเชือก โอ้ยโอ้ยโอ้ยทาซานมันจะโหนไป ไปฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงจับเชือกให้แน่นนะเวลาขึ้นฐานทาซานครับ ฐานทาซานก็อยู่ใต้ต้นไทร
ไป เริ่มกัปตันอ่ะตรงก่อนเดี๋ยวรอน้องก่อนรอกัปตันมานี่
ไม่ต้องใส่มันจะ
ไปสุดท้ายหมู่คุณไปเลย
อ่ะคุณนุ้ยสาธิต
อายืนอาแถวตรงก่อน อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดังๆหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
เก่งมากเลยเอามือลงลูกเอามือลง
ครับนี่เห็นไหมอะไรนี่
ทีนี้ฟังฟัง
ล้อแล้วมีอะไรอีก ล้อรถ
บอลรถ
มีเชือกด้วยเห็นไหมสูงไหม สูงใครเคยเล่นที่บ้านใครมีแบบนี้ ใครด้วยเดี๋ยวคุณจะให้นั่ง
ให้ยายเต้นสาธิต
โอ้ยจะเจ็บเลย
อธิบาย
มาสาธิตครับ
จะทำให้ดูนะคะนักเรียนกัน
อยู่เด้อ
อย่าเพิ่ง
จับลูกมือจับเชือกข้างบนจับ
จับแน่น
จับอีกแน่นๆสูง
โอเค จับดีๆนะอ่ะปล่อยแล้วนะ
ดู ห้ามปล่อยนะคะตัวเองจับห้ามปล่อยนะคุณครูจะปล่อยนะตัวเองนะจับแน่นๆ
จับแน่นๆปล่อยอย่างนี้
โอเค ได้ไหม
เอาโทที่โอพูดดังๆฮิ้วเร็วๆพูดก่อน
โอ้ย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  อันนี้เหมือนงานแต่งเลย
พูดด้วย
เหมือนงานบวชอะไรกันสักอย่าง
เห็นไหมลูก
กอดดีๆนะ
อ่ะดีๆอย่า
เกาะแน่นๆถ้าหนูไม่เกาะไม่แน่นจะเป็นยังไงคะ
น้องต้องจับแน่นๆน้องจับแน่นๆใจไหมคะเอาน้องไปเอาน้องก่อนทีหลัง
มันจะตก ไป เดี๋ยวให้น้องเล็กก่อน
เหยียดลูกเหยียดกอดดีๆเด้อก็จับข้างบนจับแน่นๆจับแน่นๆจับไว้แน่นๆนะครับ
โอเค
โอ้ยชื่อเธอลิง
น้องอย่าปล่อยนะ
อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วๆเร็วๆเป็นทหารเลยค่ะอ๋อ
เอา ด้วยนะลูกนะ
เอาพูดที่อยู่ดิ
ทาซานลูกทาซานโอ้ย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 เย้
เห็นไหมน้องเก่งไหมน่ะ
น่าจะถูก
อันนี้เป็นฐานที่สอง
จับข้างบนเชือกจับข้างบนสองข้างมาเลยลูกมาเลย
ต้องไปแล้วถึงแล้วจุดแล้ว
ว้าวยอดเยี่ยมมากเลย
ไปนั่งก่อนลูกนั่งก่อน
มาหาคุณโนเลยลูกเดินมาหาคุณโนเลย
น้องสโน
หนู
เหรอ
ไปเริ่มใหม่ก็ได้หนูอยากเล่นอีกอ่ะ
หนูลงมาก่อนลูกลงได้ไหมพี่เอาพาลง อ่ะหนูกลัวใช่ไหมอ่ะกอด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 เอาไป
มาเลยโอเค
ไปเลยค่ะเริ่มใหม่
ลุงแร่ดูอยู่ลูกลุงแร่ดูอยู่ อินนี่มาเลยลูกอินนี่มาเลย อินนี่โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปมาเลยลูกไปมาเลยมั่นใจตัวเอง
สนุกไหมครับ สนุกไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ม้วนมาม้วนมา
ว่าบ่ได้ครับมัน
ดารินคะสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ตอบที่ลูกตอบตอบ
สนุกไหมคะโอ้ สนุก สนุกค่ะ
สนุกไหมอ่ะ
โอเคค่อยๆไต่ค่ะเอาเรื่อยมาโอเคเร็วอีก อ่ะคนนี้มานี่เลยค่ะโอเคไต่ไปค่ะ เอามีคันแม่ จับเลยลูกโอเค โอเคโอเค โอเค
<laughs>
ว้ายคนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่ออะไรคะ น้องต้นหอมค่ะ เอ้ยเบาๆค่ะเบาๆ ห้ามขยมห้ามขยมค่ะ
ซีเกมครับ ซีเกม ซีเกมมาดูหน้าก่อนเร็ว
ไปประมาณไปเลยไปเลย ไม่รอดเลยลูกจะได้แข็งแรงไปไหม ไอ้พัตเตอร์ไปอีกพัตเตอร์กับบอยไปอีก ไม่เดินตรงนี้เดินข้างล่างเดี๋ยวมันตกข้างล่างข้างล่าง
ซีเกมซีเกมมานี่ก่อนลูกมาเร็ว ซีเกมครับ กระฟิวรถกระฟิวลงมาลูก กระฟิวเก่งมากกระฟิวเก่งมากก้มลงกระฟิวก้มลง น้องฟิวก้มลงโอเค บินบินบินไปเลยลูกไป ไปกับเพื่อนน้องฟิวไหวไหมน้องฟิวก้มลงไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้ว ไอ้ตามตามตาม
เจ้าคุณสองรอบเลยนะเจ้าคุณเนาะ มา ย่าน่ะบอกว่าให้น้อยใจหัน
อยู่นี่ลูกอยู่นี่มา
จิตยา จิตยาแหละ ยายจริง
เอออยู่นี่เก่งมากเลย
เอาดินดินมาดิน
โอ้ไอดิน ยอดเยี่ยม ไอดินก้มลงลูกไอดินลอดไอดินลอด
มาเข้าแถวรอเข้าแถวรอเข้าแถวรอเร็วมา มาลูกมาเข้าแถวรอลูกมาคนเก่ง
ครูก็
ข้ามข้ามข้าม
ใครเป็นลิงยกมือขึ้น
วันนี้เราจะทำตัวเหมือนลิง ก็คือการไต่เชือก ไต่เหมือนกับลิงเลยไต่ไต่ไต่
ทานไดโนเสาร์บ่มีเลยเนาะ
ดู
ดูดูดู
ดูตัวอย่างครับ นี่ พร้อมไหมคะ
ทีละคนเหรอเลือก
ห้ามขยมเดินอย่างเดียวครับ เดินน้องคินเดินเอาคินเดินไปโอเค
เลยลูกโอ๊ยครับเลย
มาเดินทีละก้าวก้าว
สนุกไหม สนุกมากไหม สนุกมากหนูเป็นอะไรตอนนี้นะเป็นคนหรือเป็นลิง เป็นคนหรือเป็นลิงครับตอนเนี้ย
เป็นลิง
เป็นลิง ลิงก็ต้องเดินไวๆอ่ะ พอเตอร์มา เดินมา
ไปทีละนิดไปเด็ก
มาเดินมาครับ ให้คุณลุงอุ้มมา จะไปทางไหนเนี่ยโอ้โหยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวยกันทุกคนเลยค่ะเร็วๆยิ้มสวยยิ้มสวย
มาปาวานปาวานมาปาวาน
เดินลูกเดินได้ไหม
บอยมาเดินเดินบอย
น้องบอยเดิน
เท้าชิดนะบอยไปหาเพื่อนเออ เออ ไปหาเพื่อน ปาวาน มาเดินมา
รถดำขึ้นมาไม่รู้รถดำอินเตอร์ขึ้น
มา
เกมขึ้นไหมครับ อย่าเพิ่งจะเสร็จแล้วนี่
ไปเดินไปไม่
อันนี้รถลูกนี่เด้อ เอ้ยน่ะมันจะ
ยา